ลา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 
เฮ้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวออนอนงนาน้องตูมฟ้านะคะ
และดิฉันนางสาวดวงหทัยภูมิศรีอ้อยนะคะ
ค่ะ วันนี้พวกเราฟ้าและอ้อยจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับร้านสเต็กร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านสเต็กหยวนเป็นร้านสเต็กที่อร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ แถวหน้ามออุบลนะคะเพื่อนๆ
รับรองได้เลยนะคะว่าร้านสเต็กหยวนร้านนี้ อาหารอร่อยรสเด็ด บรรยากาศในร้านดี พนักงานเป็นกันเองกับลูกค้าเอาใจใส่กับลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นชาหยวนค่ะ เป็นชาปรุงพิเศษของร้านหยวนเลยนะคะ วันไหนที่เพื่อนๆว่างๆ หรือกำลังหาร้านสเต็กที่จะกินอร่อยๆ พวกเราขอเชิญเพื่อนๆไปที่ร้านหยวนนะคะ เป็นร้านสเต็กที่อร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้พวกเราสองคนฟ้าและอ้อยจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับบรรยากาศในร้าน เมนูอาหาร แล้วก็พนักงานที่เป็นกันเอง จะเป็นเหมือนที่พวกเราสองคนพูดมาหรือเปล่า ให้เพื่อนๆลองแวะไปชิมกันได้นะคะ แถวหน้ามออุบลค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับบรรยากาศในร้านแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ มามาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหยวนสเต็กแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในร้านหยวนค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศดีไหม อาหารน่ารับประทานหรือเปล่า สะดวกไหม สะอาดไหม มีห้องน้ำให้บริการ มีอะไรดีไหม อย่างที่พวกเราพูดไหมคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ในร้านสเต็กหยวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมนูแรกที่เราอยากจะให้แนะนำเพื่อนๆสั่งกันนะคะก็คือชาหยวนค่ะ
ชาหยวนค่ะเป็นชาที่อร่อยมากเลยนะคะ ใครที่เข้ามากินในร้านสเต็กหยวนต้องสั่งชาแก้วนี้ค่ะ
เติมไม่อั้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาแนะนำเมนูที่เราสั่งกันไปเลยนะคะอันนี้เป็นสปาเกตตี้หมูค่ะน่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆอันนี้เป็นสเต็กรวมพลหยวนได้เยอะมากค่ะเพื่อนๆได้เยอะมาก
อันนี้สเต็กฮอทดอกค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นสปาเกตตี้ไก่นะคะ
เชิญเพื่อนๆมากินกันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับร้านสเต็กหยวนนะคะตั้งอยู่หน้ามออุบลค่ะเป็นสเต็กที่เด็กมออุบลเข้ามากินกันเยอะมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
ชิมกันเลยค่ะ
เนื้อไก่เป็นเนื้อที่นุ่มมากเลยนะคะเป็นสเต็กที่อร่อยน่ากินมากเลยค่ะสปาเกตตี้จานนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้นะคะ สเต็กหยวนรับรองคุ้มแน่นอนอร่อยค่ะ
ตอนนี้เราทั้งสองก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับเวลาเปิดปิดร้านนะคะ ร้านเปิดประมาณ สิบนาฬิกาปิดประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ทุกวันค่ะ ไม่ยกเว้นวันหยุดและขัตฤกษ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆแวะมานะคะ เชิญชวนเพื่อนๆได้ที่หยวนสเต็กนะคะ เป็นร้านสเต็กที่อร่อยที่สุดแถวมออุบลแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณร้านสเต็กหยวนค่ะ ที่เป็นทำการเอื้ออำนวยสถานที่ให้กับพวกเราสำหรับถ่ายวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย